ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่าได้มีความทุกกายทุกใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้มารดาบิดาครูบาอาจารย์ญาิสิทมิจหายพร้อมทั้งเพื่อนประพุทธปรมาจารย์ทั้งหลายของข้าพเจ้าจงอย่ได้มีเวรอย่ามีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งปวงในอารามแห่งน,นี้จงอย่าได้มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน,ยนอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้พระภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาทั้งปวงในอารามแห่งนี้จงอย่าได้มีเวร เียดเบียนอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้ผู้ถวายปัจัยเสีให้แ,แก่ท้าพระเจ้าจงอย่าได้มีเวรอย่าได้มีความอาพาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่ามีความทุกข์กายทุกใจ แต่ความสุขตลอดไปขอให้เหล่าเทวดาอารักที่อารักขาข้าพเจ้าและลาเทวดาอารักที่อยู่ใน สตลอดไปทสัาิ่มีชีตทังปวบุคคลัปวงั์ที่นอด้วยอตั้งหลายทั้งปวงิทั้งปวง ตุชนทั้งปวงเทวดาทั้งปวงมนุษย์ทั้งปวงสัตว์นรกอสุรกายทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่ามีความทุกข์กายทุกใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตนจงพ้นจากความทุกข์ยากลำบากจงอยาแคล้วคลาจากสมบัติคือความสุขความเจริญที่ตนจะพึงได้ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตนที่อาศัยอยู่ในทิฏฐุรพาในทิฏฐุปชิน ในทิศอ yeah, no ุดอนในทิศพักสินในทิศอาตนาในทิศพายาในทิศอีสานในทิศหอระดีในทิศเบื้องล่างในทิศเบื้องบน I <laughs> ทุชนทั้งปวงเขวาดาทั้งปวงมนุษย์ทั้งปวงสัตว์นรกอสุรกายทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาดและเบียดเบียนอย่ามีความทุกข์กายทุกใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตนจงพ้นจากความทุกข์ยากลำบากจงอยากแล้วกล้าจากสมบัติคือความสุขความเจริญที่ตนจะพึงได้ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตนเมื่อบนไปจนถึงภวะคัตตโร เรื่องล่างไปจงกระท่งนถึงอเวจีมหานรกโดยรอบแผ่นจักรวาลขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ต้องเที่ยวไปบนแผ่นดินจงอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนปราศจากเวรปราศจากทุกปราศจากอันตรายทั้งปวงขอให้สัรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตน เบื้องบนไปจนถึงพวครณลมเบื้องล่างไปจนกระทั่งถึงอเวจีมหานารกโดยรอบแห่งจักรวาลขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวไปในานา้ำจงอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนปราศจากเวรปราศจากทุกปราศจากอันตรายทั้งปวงขอให้สัตว์ททั้งหลายผู้มีกรรม องตนเบื้องบนไปจนถึงภวะคับมเบื้องล่างไปจนกระทั่งถึงอเวจีมหานรสโดยรอบแห่งจัก,กรวาลขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ต้องเที่ยวไปในอากาศจงอย่าได้มีตตาอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน,ป,ยนปราศจากเวรปราศจากทุกข์ปราศจากอันตรายทั้งปวงเถิ